หน่อยเบาๆหน่อย
อืม
คัตเตอร์อยู่นะ
โอ้ยให้เป็นผู้หญิงหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ให้เป็นผู้
อืม
เดี๋ยวใช้เป็นเหรอ
ระวัง
น้องใช้เป็นเหรอ
มานี่มานี่มานี่
ได้ให้ไม่แกะอ่ะเป็นเป็นใช้เป็นใช้เป็น
เดี๋ยวโดนมีดเดี๋ยวโดนมีดปิดข้างๆ ระวังโดนมีดไอ้
ที่ปสี่แล้วก็ทำได้
ปาด
ว้าวลองดูซิมันคืออะไร
เลย
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ้ย ใบพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย
เออให้มันเป็นจริงเถอะ
อืม
ใส่ไปแล้ว
อย่าเปิดขึ้นมาคุณแจรถซีวิกนะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อืมพี่หยอดยังไม่ถึง
เออลุ้น
อุ้ยโอ้
พี่หยอดยังไม่
ลุ้นลุ้น
โอ้ยอุ้ย
ถึง
ลุ้น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ลองซูมกลองซูม อ่านค่ะ
อะไรอะไรอ่านว่า
สุขสันต์วันเกิดจากสุนัขมน
อะไรคะ
ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆตั้งใจเรียน มีความสุขมากๆนะคะ
ชัดๆหน่อย
เป็นที่รักของทุกคน
อะไรล่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยต่ออันตรายทั้งพวง
ทั้งปวง
ทั้งปวง I love you
เออ เออระวังคัตเตอร์นะ
Happy Birthday 2025
เออเออโอเค ถูกแล้ว
โอเค
อายุสิบปีแล้วนะ สุนัทมน
เอออ่ะ
อ๋อรอแล้วเต็มสาวแล้ว
เสร็จยัง อ่ะ ต่อไป
จากแม่หนึ่ง
อ่า ต่อไป
โอเค
เออของอะไรกันคืออะไร
แต่ชื่นใจกันชื่นใจกันชื่นใจกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลุ้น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 
โอ้ค่ะ
โอ้โอ้
โอ
โอ้ย้
กินหมูกระทะเพลงเอาลูกจะลูกกินเลย
โอ้โอ้ลุ้นลุ้นลุ้นอะไรอะไรคืออะไรอ่ะ
อืมโอ้คนนี้หอมหนุน
คืออะไรอ่ะ อะไรอะยูอะไรอ่ะ
หลับตาขนาดนั้นแล้วโอ้
คิดว่าคืออะไรช็อกโกแลตดูไบเหรองั้นก็อย่าพูดนะ
ย ใส่จะเสร็จ
ให้เปียกดูเองนะ
แตนแตนแตน
อ่า
เดียว
เอ้ยโอ้เดี๋ยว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 
ก็เปิดตา
แตนแตนแตน
เปียกว่าคืออะไร
เอาลืมตาไปเลยลืมตาได้แล้ว
เฮ้ยอะไร ให้
แกะสองซ้อน
เออกล่องอะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
พ่อบอกว่าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไร
นี่ดีใจหรือไม่ดีใจแล้วล่ะ คืออะไร อะไร
ที่ถ่ายรูป
แล้วพ่อไม่ได้รู้ว่าพี่หยกว่าฟรีนั่นคืออะไร คืออะไรคะ
พี่หยกบอกพ่อก่อน
อะไรอะ
กล้อง ถ่ายรูป
ก็อะไรอีกอ่ะ อะไรล่ะพ่อไม่รู้
เออรู้แหละเออไม่ต้องเอา
คืออะไรอ่ะ
prop มันนะ เอาแบบธรรมดา
พ่อถามว่าคืออะไร
คืออะไรเล่า
กล้อง
เอาแขวนคอแขวนคอ เปิดยังไง
กล่อง
กดค้าง
ทำอะไร
กดค้าง
กล้อง
กดค้างก่อน เพื่อเปิด
ว้าว
กล้องถ่ายรูปนั่นเหรอ
เออ เสร็จแล้วกดเมนูตรงนี้ไม่ใช่กดตกลงแม่ก็ใช้ไม่ค่อยเป็นมาเลยเอากดตรงไหนวะ
เลื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมหรือพังขึ้นปะ
นี่กดตรงนี้ อ่าเอาถ่ายถ่ายเอาถ่าย
กล้องอะไรเกมมา
ถ่ายยังไง ถ่ายตรงนี้
อ่าถ่ายพี่เส้น
อืมอะไร
กอก่อนนะแม่ยิ้ม
อันนี้กล้องมันสั้น
อืมได้ได้ได้อืม
อืม
มันเก็ตได้เข้าไหม
ไม่หนึ่งสอง
อืม
แล้วมันคืออะไร
ถ่ายแล้ว
ถ่ายพ่อ
อืม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ด้วยเลย
โอ้ถ่ายพ่อกัน
ติดไหมอ่ะ
ถ่ายแล้วเวลาดูอ่ะเดี๋ยวแม่ก็อ๋อเวลาดูก็มาที่เมนูก่อน เมนู มาที่เลือกอันนี้ เลื่อนเลื่อน.